ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของกับผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในส่วนของหลักลูดสามตัวบน นะครับวันนี้เข้าสู่หลักบนแล้วครับในส่วนของ หลักลูดสามตัวบน เป็นการวิเคราะห์ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับหลักลูดสามตัวบนนี้นะครับ วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ ผมคัดสูตรที่ดีที่สุดนะครับ ผมคัดสูตรที่ดีที่สุด ออกมาวิเคราะห์เจาะลึกเพื่อให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับเริ่มจากวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้จะเป็น นะครับงวดนี้จะเป็นตัวฟรีนะครับเพราะผลรางวัลจะบวกกันตามสูตรแล้วก็จะได้ตัวเลขสามตัวออกมานะครับผลรางวัลในแต่ละงวดนะครับ บวกกันตามสูตรก็จะได้ตัวเลขออกมานะครับถัดไปนะครับในงวดถัดไปนะครับสำหรับรูดสามตัวบน ผมจะเริ่มจาก นะครับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตัวเลขรูดสามตัวบนที่คำนวณได้นะครับคือเก้าศูนย์หนึ่งผลรางวัลคือห้าหนึ่งเจ็ดสองเก้านะครับ รูดสามตัวบน มีหนึ่งครับ วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสูตรรูดสามตัวบนที่คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองผลรางวัลคือเจ็ดสองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ มีสองครับ วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสูตรรูดสามตัวบนคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งผลรางวัลคือสองหกหนึ่งหกเก้า รูดสามตัวบนมีหนึ่งครับวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสูตรรูดสามตัวบนคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งผลรางวัลคือเจ็ดห้าศูนย์สองสาม มีศูนย์ครับรูดสามตัวบนครับ วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสูตรรูดสามตัวบนคำนวณได้เจ็ดแปดเก้า ผลรางวัลคือสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้านะครับรูดสามตัวบนมีเจ็ดครับ วันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสูตรรูดสามตัวบนที่คำนวณได้คือสี่ห้าหก ผลรางวัลคือเก้าสามห้ เก้าศูนย์ รูดสามตัวบนมีห้าครับ วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สูตรรูดสามตัวบนตัวเลขที่คำนวณได้คือศูนย์ หนึ่ง สองผลรางวัลคือหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สามครับมีหนึ่งทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยครับ วันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สูตรรูดสามตัวบนที่คำนวณได้คือศูนย์ หนึ่ง สองครับผลรางวัลคือสาม เจ็ด สอง สาม แปด รูดสามตัวบนมีสองครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสูตรรูดสามตัวบนที่คำนวณได้คือหนึ่ง สอง สามผลรางวัลคือศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ห้า รูดสามตัวบนมีสามครับนะครับขออธิบายสั้นๆนะครับเพื่อให้นะครับแฟนๆที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเข้าใจในสูตรของคำว่ารูดสามตัวบนนะครับสำหรับตัวเลขนะครับที่ผม คำนวณลงตามสูตรนะครับสามตัวบนนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นี้สามตัวในแต่ละงวดนะครับได้มาจากสูตรนะครับที่มีสูตรนะครับสูตรมันจะมีชัดเจนอยู่แล้วแต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดเผยสูตรนะครับผมขออนุญาตไม่เปิดเผยสูตรนะครับเนื่องจากมีผู้ไม่ที่ไม่หวังดีนะครับนำสูตรผมไปแสวงหาผลประโยชน์สูตรจะบวกกันกับผลรางวัลชัดเจน นะครับหลักนู้นหลักนี้บวกกันแล้วก็จะได้ตัวเลขออกมาผลรางวัลในแต่ละงวดบวกกันก็จะได้ตัวเลขสามตัวในงวดถัดไปผลรางวัลในแต่ละงวดบวกกันก็ได้ตัวเลขสามตัวในงวดถัดไปดังนั้นตัวเลขสามตัวนี้มาจากสูตรชัดเจนนะครับสามตัวนี้ถ้าผลรางวัลนะครับอยู่บนทั้งหมดนะครับที่ ผมลงให้นะครับสามตัวนี้ พัวพันกับตัวเลขนะครับสามตัวหลักบนจะได้รับผลตอบแทนทันทีครับสามตัวที่ผมลงให้ในแต่ละงวดนะครับถ้าตัวเลขทั้งสามตัวในแต่ละงวดไปพัวพันกับนะครับผลรางวัลสามตัวบนจะได้รับผลตอบแทนทันทีนะครับส่วนมากทุกท่านสังเกตให้ดีนะครับตัวเลขสามตัว นะครับตัวเลขสามตัว นะครับตัวเลขสามตัวที่ผมลงให้ในแต่ละงวดจะพัวพันอยู่ในส่วนของหลักสิบหลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วย หลักหน่วยหลักร้อย หลักหน่วยหลักสิบ ส่วนมากจะพัวพันอยู่ในส่วนของหลักหน่วยและหลักสิบเท่านั้นนานๆจะมาหลักร้อยทีนะครับผลรางวัลตอบแทนชัดเจนครับชัดเจนแน่นอน นะครับเราไปดูหน้าที่สองครับนะครับสำหรับรูดสามตัวบน นะครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับถือว่าพลาดนะครับที่ผ่านมานะครับในส่วนของ วันที่หนึ่งธันวาคมนี้ นะครับสำหรับรูดสามตัวบนนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับเก้าศูนย์หนึ่งออกมาเรียบร้อยแล้วชัดเจนแน่นอนครับสำหรับสูตรนี้ยังคงใช้สูตรเดิมครับต่อเนื่อง เก้าศูนย์หนึ่ง นี้ ตามสูตรนะครับจะอยู่แค่หลักหน่วยและหลักสิบบนเท่านั้นครับถึงแม้ว่าจะไปหลักร้อยเห็นไหมครับที่ผ่านมาวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีหนึ่งแต่ไปหลักร้อยแต่หลักหน่วยก็ยังมีหนึ่งครับ ชัดเจนครับตัวเลข รูดสามตัวบนนี้ จะไม่ไปหลักร้อยนะครับถึงแม้ว่าไปแต่ก็ยังอยู่ในหลักสิบหลักหน่วยแน่นอนนะครับนี่เป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในส่วนของหลัก รูดสามตัวบนงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับการวิเคราะห์เจาะลึกชัดเจนแบบตรงไปตรงมาครับไม่มีอ้อมค้อมแฟนๆที่ติดตามผมนะครับวิเคราะห์เจาะลึกนะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยและให้กำลังใจช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมครับวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ